สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ Mitsubishi Lancer นะคะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.8 นะคะ เป็นรุ่น Limited นะคะ รถปี 01 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,800 cc นะคะ เครื่องฟิตมากนะคะ แห้งๆนะคะ ไม่มีเยิ้มนะคะทุกคน ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ เป็นที่นิยมอยู่นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ช่วงล่างดีนะคะ เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่ดังนะคะ มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ มากับล้อแม็กหล่อๆเลยนะคะ ขอบ 17 อย่างหล่อเลยนะคะ ท่อซิ่งนะคะ มีเฮดเดอร์และปลายท่อ GS ด้วยนะคะ ทุกคนแต่งมานิดหน่อยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครกำลังหาหรือต้องการแบบนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ทุกๆคน ภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะ ลายไม้แท้จากโรงงานเลยนะคะ แอร์นี่เย็นๆเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ระบบแอร์ก็ใช้ได้ครบเลย เครื่องเสียงก็ฟังได้เชื่อมต่อ USB ได้ด้วยนะคะ สีภายนอกก็โดยรวมก็ยังสวยอยู่นะคะ ทุกคนสภาพโดยรวมโอเคเลยนะคะ พร้อมไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ภาษีก็ปี 65 ค่ะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆเลยค่ะ สนใจดูรถได้ที่ซอยไมตรีจิต 9 นะคะ นิมิตใหม่ 53,000 บาทเท่านั้นนะคะ Mitsubishi Lancer ปี 01 นะคะ เกียร์ออโต้ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูคานหน้ากันนะคะ คานหน้าสวยๆนะคะ ไม่มีรอยชนนะคะ ทุกคน ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีเยิ้ม ไม่มี แบบว่าไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากรับชมรถยนต์ตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายนะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ พิกัดการไปดูรถก็ดูได้ที่ซอยไมตรีจิต 9 นิมิตใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้รวมรถมือ 2 JK ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ